สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกกฤษรินทร์ นุ้ยฉิม
สวัสดีครับผมดาบตำรวจธนอาจมาเจริญนะครับตำรวจชุมชนสถานีตำรวจภูธรป่ามะยอมจังหวัดพัทลุง วันนี้นะครับ ได้มา เข้าชุมชนนะครับบ้านหน้าป่ามาตรวจเยี่ยมนะครับ กลุ่ม เครื่องแกงทำมือนะครับ บ้านทุ่งลานโยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่บ้านยายปายนะครับ กับ ตั้งแต่ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยที่เข้ามาดูแลใน เรื่องของการทำเครื่องแกงเนี่ยนะครับ ความเป็นอยู่เป็นพื้นมั่งกับเมื่อก่อนกับ สมัยเมื่อก่อนและก็สมัยตอนนี้นะครับในปัจจุบัน
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ เรามีรายได้ทุกเดือนค่ะ อยู่แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจนเชิญก็มาดูแล
ครับ
ก็มาแนะแนวไอ้ที่เสริมค่ะ
ครับผม ครับ
รวมทั้งเทศบาลบ้านปลาด้วย
ครับ
ค่ะก็รู้สึกว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นทุกเดือน
ครับซึ่งวัตถุดิบนี่ที่เอามาใช้นี่ก็เอามาจากไหนครับ
ค่ะ อ๋ออยู่มาจากในหมู่บ้านท่านมาที่กันปลูกกันเองค่ะ
จากสมาชิกที่ว่าปลูกในหมู่บ้านนะครับ เราก็รับซื้อมานะซึ่งได้เอามา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อ คนในหมู่บ้านก็ได้มีรายได้กันเพราะเรารับซื้อพวกพริกเนี่ยนะครับ
คนในหมู่บ้านก็มีรายได้กัน ค่ะค่ะค่ะ
ขี้มิ้น
ค่ะ
นะครับและอะไรอีกอะที่ว่าใส่เครื่องแกง
ตะไคร้
ตะไคร้นะครับไคร้นะครับตะไคร้นะครับ
ตะไคร้ตะไคร้ จากว่า
แล้วก็
ในหมู่บ้านปลูกแล้วไม่เสียไปไหนก็โคตรมีอาชีพเสริมเหมือนกันแล้วมาใกล้กลุ่มค่ะ
พริกไทยจ่าย มาใกล้กลุ่มและมีรายได้นะครับ
ค่ะ มีรายได้ขึ้น
แสดงว่าในหมู่บ้านของเราก็ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้น
ซึ่งไม่ว่าจะเล็กๆน้อยๆนะครับ
จ้ะค่ะเพราะมันเป็นอาชีพเสริม
ก็ยังดีเป็นอาชีพเสริมนะครับ
จ้ะ
ซึ่งตั้งปีละบายนี้รู้สึกว่าบันพือมั่งครับตั้งแต่ได้มาก้าวกลุ่มในกลุ่มนี้ครับ
ก็ดีก็ได้มีอาชีพเสริมหรือว่างจากตัดยางเลยแล้วก็ได้มาทำเป็นอาชีพเสริม
ครับคือเราจะอาชีพเสริมนะครับเราว่างจากอาชีพแล้วก็คือเราตัดยางหรือว่ากรีดยางนะครับ
คือตัดยางค่ะ ค่ะ
เราก็กรีดยางตัดยางนะครับพอเสร็จจากตัดยางแล้วก็มาทำเครื่องแกง
มาทำเครื่อง
ค่ะ
นะครับ
แกงก็ได้มีรายได้
ซึ่ง เครื่องแกงนี้ ใช้ที่ไหนมั่งครับ
เครื่องแกงในชุมชนก็ขายซึ่งต่างจังหวัดก็ขายค่ะ
ครับ
มีเขาสั่ง
คือทำตามออเดอร์
ตามออเดอร์ค่ะตามออเดอร์
ตามออเดอร์
ตามหมู่บ้าน
แต่ละเดือนนี้ปริมาณคิดว่าประมาณกี่โลได้แต่ว่าเราได้ทำให้
ตอนนี้มันจะว่าเกิดโรคระบาดโควิดนั้นทำได้ไม่มากค่ะแต่ก็เราทำทุกเดือนเรามีการส่งทุกเดือน
ส่งลูกค้าไป ครับ ครับ ก็ประมาณสัก
บางเดือนก็ได้สัก20 โล
10 โลนะ
บางเดือนก็ต้องต่างจังหวัดก็เป็น40 โลค่ะ
10 โลนะ
มันไม่แน่นอนไม่รู้
ก็ประมาณเกือบ
ถ้าเมื่อว่า
ที่ว่าเดือนประมาณเกือบ100 โลนะ
กา
โอเคนะครับ
กา แต่ว่าตั้งแต่โอนแต่ก่อนเกิดโควิดนี่อ่านจบอ่านไรลอยอยู่เลย
ใช่ครับครับครับนี่ก็คือ
ค่ะเพราะว่าก็ทำงานเดี๋ยวนี้ก็ไม่ทำแล้ว
ปัญหาเรื่องโรคระบาดโควิด -19
อันปัญหาเรื่องโรคระบาดค่ะจากว่าอันนี้
ก็ทำกันเล็กๆน้
แต่ก็ ทำกันเล็กๆน้อยๆต้องทั้งมาประมาณ20 โลจาก100 โลไป 10 โลกัน
ครับ นี่ราคานี่ตกประมาณโลเท่าไหร่นะครับ
โล130ค่ะ
130นะ
ค่ะ
โลละ3,000ก็โอเคเลยนะ
ค่ะ
ถึงมาแบ่งกันเลยนะครับมาแบ่ง
มาแบ่งกันจ้ะ
ใกล้ชิดผู้คน จนคุ้นเคยไว้ใจ